สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทอดปลาค่ะ ทอดปลาขาวหรือปลาซ่าเนาะค่ะเนาะ เราก็จะทอดปลาขาวหรือปลาซ่านะคะเนาะกำลังกลับอยู่เนาะค่ะเนาะ กลับสักหน่อยนะคะ กลับข้างเนาะค่ะเนาะ ปลาที่เราไปตากแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตากแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะแล้วก็มาทำการทอดเนาะค่ะเนาะ ทอดสักหน่อยนะคะ ว่าจะกินกับส้มตำนะคะ วันนี้ ทอดปลาซ่ากินกับส้มตำนะคะเนาะ แล้วก็กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเนาะแล้วสักครู่ก็คงจะสุกนะคะเนาะ สุกก็คงจะได้ที่นะคะเดี๋ยวก็กลับข้างนะคะเนาะทอดให้กรอบๆหอมๆจะได้อร่อยนะคะเนาะ แซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้เราไม่มีอะไรทานนะคะเนาะทอดปลาซ่าสักหน่อยนะคะ รอสุกค่ะคราวนี้เราก็จะมากลับปลาอีกรอบนะคะ ว่าเขาได้หรือยังเนาะค่ะเนาะเริ่มเหลืองแล้วนะคะเนาะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ กลับปลาก่อนนะคะ เริ่มเหลืองนะคะเนาะ ต่อไปก็จะได้ทานกับส้มตำแซ่บๆด้วยกันนะคะ ทุกคน ทอดปลาร้อนๆนะคะเนาะอร่อยอร่อยนะคะทุกคนปลาที่เขาจะไม่เค็มมากนะคะ เราไม่เค็มมาก เราไม่ทำเค็มมากนะคะเนาะ เราทำธรรมดาเนาะค่ะเนาะใส่เกลือนิดชูรสหน่อยนะคะเนาะ จะไม่ทำให้เค็มนะคะ รอทานนะคะทุกคน ใกล้แล้วนะคะเนาะ เริ่มกรอบแล้วนะคะ ทุกคนเราจะทอดให้กรอบค่ะ เริ่มออกเหลืองๆแล้วนะคะเนาะ เราจะทอดให้กรอบนะคะ จะได้อร่อยนะคะเนาะก้างเขาก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เราบั้งไว้แล้วนะคะเนาะ บั้งไว้นะคะรออีกนิดหนึ่งก็ได้ทานแล้วนะคะเนาะ คราวนี้ก็เริ่มเหลืองกรอบแล้วนะคะ จะสุกแล้วนะคะเนาะปลาเรานะคะเนาะ เริ่มเหลืองกรอบแล้วนะคะ ได้ที่เนาะค่ะเนาะนี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ เหลืองกรอบเราก็จะจัดจานแล้วนะคะเนาะเริ่มเหลืองกรอบแล้วนะคะ จัดจานนะคะ ทุกคนเนี่ย เหลืองกรอบแล้วนะคะเนาะ เหลืองกรอบแล้วนะคะตรงที่เนาะค่ะเนาะ ก็ทีละตัวไปก่อนนะคะเนาะ ไปที่นะคะ จัดจานก่อนนะคะเนาะ เริ่มสุกแล้วนะคะ จะไปกินกับส้มตำเนาะเนาะ ทอดปลาแบบบ้านๆนะคะ จะได้กินกับส้มตำแล้วนะคะเนาะแป๊บเดียวก็สุกแล้วไม่ยากเย็นนะคะเนาะ ทำง่ายกินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปกินกับส้มตำแซ่บๆนะคะเนาะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะนะอ้าวนี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ก็จะไปกินกับส้มตำนะคะ ปลาทอดแบบง่ายๆนะคะ สไตล์บ้านๆของเรานะคะเนาะ แซ่บด้วยกันนะคะทุกคน